แล้วเวลาที่เหลือ จากประสบการณ์ที่เรามีนะครับ เราควรเคลียร์ให้มันจบ ในคาบนี้ซะเวลาที่เหลือเว้นว่างไว้ให้ ในตารางนี้จะลองให้เราเติม ตอนนี้ ไม่ต้องจดเนาะดูในใบงานไปเลยส่วนใครไม่มีใบงานบอกไปแล้วนะครับใบงานไม่อยู่กับตัวเวลาทำแบบฝึกหัดก็จำเป็นต้องเขียนใส่สมุดเขียนใส่กระดาษไปก่อน สัปดาห์หน้า น่าจะไปโรงเรียนเพื่อเอาเอกสารได้ไม่ใช่เพื่อไปเรียนนะ ยังหยุดอยู่นะครับอย่างเช่นดูตารางนี้ก่อนกำหนดค่า n มา n เป็น9 n เป็น9ช่องต่อไปให้เอา n เหล่านั้นไปยกกำลังสองนี่คำสั่งมันอยู่บนหัวเนี่ย9กำลังสองก็เลยได้81นะครับ ช่องสุดท้ายให้เอา n ย้ำว่าเอา n นะ เอา9อ่ะไปใส่ root ซึ่งเรามองดีๆนะหน้า root ตอนนี้ มันไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยหมายถึงมันมีค่าแค่ค่าบวกอย่างเดียวไม่ต้องใส่บวกลบนะครับหน้า root ตอนนี้ root 9ก็เลยได้3อย่างเช่น ข้อที่2บ้าง ถ้า n เป็น4เอาไปยกกำลังสองก็ต้องได้16เอาไปใส่ root เอาอะไรมาใส่ root เอาเลข4นะไม่ใช่เลข16เอาเลข4มาใส่ root ตรงนี้ต้องตอบ2อันนี้คือตารางสีเขียวลองดูตารางสีน้ำเงินบ้าง ตารางสีน้ำเงินเลขที่กำหนดให้คือ n กำลังสองนะครับ n กำลังสอง เจอเลข9ช่องที่2คำสั่งคือ ให้เอาโจทย์ของเราน่ะให้เอาเลข9ของเราอ่ะ n กำลังสองของเราไปอยู่ในรูทซะ ซึ่ง9พอไปอยู่ในรูทก็ถอดมาได้3นี่ส่วนอันสุดท้ายมันถามประมาณว่า ไอ้เลขที่ยกกำลังสองแล้วได้9อ่ะแล้วไอ้เลขนั้นน่ะ มันคือตัวอะไรบ้าง อันนี้ไม่ยากนะครับมันเน้นเรื่องการแปลความหมายมันอาจจะสับสนไอ้เลขนั้นมันคืออะไรบ้างเราจะหาคำตอบที่เป็นบวกเจอแน่นอนแต่เราก็ต้องเพิ่มคำตอบที่เป็นลบ เพราะลบ3กำลังสองก็ได้9เหมือนกัน อย่างเช่นข้อที่2เลข4ถ้าเอาไปใส่รูทก็ได้2แต่ถ้าถามว่า อะไรยกกำลังสองก็ได้4คำตอบก็คือบวกลบ2หรือจะตอบแบบข้อ1ก็ได้ใช้คำว่าหรือเฉยๆนะครับ ผ่านนะที่ไม่ให้จดเพราะว่ามันจะได้รวดเร็วแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ดูวิดีโอซ้ำอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้มาดู ข้อ6ใหญ่ คำสั่งคือ จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ ดูข้อ3แล้วกัน Square root 81นะครับ Square root 81 ถ้าทำตามวิธีด้านบรรทัดด้านบนก็คือใส่ square root แล้วหาเลขที่เหมือนกัน2ตัวที่คูณกันได้81ก็คือ9คูณ9ก็เลยตอบ9อย่างนี้ ไอ้ขั้นตอนนี้ ไม่ต้องเขียนก็ได้เสียเวลานะครับ ตอบ9ข้อที่3ไอ้ข้อที่4ก็คิดในใจตอบได้เลขพวกนี้ไม่มีอะไร นี่อยู่หน้า6นะครับงานวันนี้มี2หน้า มาดูหน้า7บ้าง หน้า7ดูข้อที่6 square root ติดลบด้วย ติดลบด้วย อันนี้ไม่ใช่รากที่2นะอันนี้คือคำสั่ง square root square root ก็คือ ถ้าด้านหน้าไม่มีเครื่องหมายอะไรก็คือเป็นบวก ก็ไม่ต้องเติมอะไรแต่ถ้าด้านหน้ามีเครื่องหมายลบ เราก็ต้อง ติดลบด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ6ติดลบ บางคนคิดในใจก็ตอบลบ20เลยนะ บางคนคิดไม่ออกก็ต้องไปลองสุ่มเลขดูว่า อะไรที่คูณกันแล้วได้400ก็คือ20คูณ20เท่ากับติดลบ20นะครับนี่คือคำตอบ กระโดดมาเลยครับดูข้อ13แล้วกัน ข้อ13ข้อ13คำตอบคือค่าเป็นบวกนะตอบเป็นค่าบวกค่าเดียว ทีนี้ เราจะคิดโดยแปลงให้มันเป็นเศษส่วนก็ได้ ถ้าเราแปลงให้มันเป็นเศษส่วนนะครับเอาวิธีสีชมพูเนาะเอา2วิธี วิธีสีชมพูคือเขียนให้เป็นเศษส่วน16ทศนิยม1 2 3 1 2 3 4ตำแหน่ง แสดงว่าส่วนต้องมี0 4ตัว1 2 3 4ตัวส่วนต้องมี0 4ตัว ด้านบนถอดได้4แน่นอน4คูณ4ได้16ด้านล่าง มันมี0 4ตัว มันก็จะถอดมาเหลือ0 2ตัวนั่นแหละครับ คิดง่ายๆ คำตอบก็คือ4ส่วน100หรือ 0.04 นะ บางคนอาจจะไม่แปลงเป็นเศษส่วนนะครับบางคนอาจจะคิดเลยว่า16เนี่ยคือ4คูณ4แสดงว่าคำตอบในที่นี้ ต้องมีเลข4แน่นอนอันนี้คิดตามนะมันจะได้รวบรัดไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนคำตอบต้องมีเลข4แน่นอนปัญหาคือคำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวโจทย์เนี่ยมันเป็น4ตำแหน่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบเราต้องเป็น2ตำแหน่ง เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเอาทศนิยม2ตำแหน่งคูณกันน่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นทศนิยม4ตำแหน่ง ข้อสุดท้ายแล้วจะจบวิดีโอวันนี้นะครับเวลาที่เหลือให้ทำงานให้มันเสร็จซะ ข้อ18ครับ ข้อ18คำตอบติดลบแน่นอน1กับ196ด้านบนง่ายด้านบนคือ1 196ถ้าใครมองไม่ออกนะครับก็ อย่างวิธีที่บอกให้เช็คดูคูณกันแล้วลงท้ายด้วย6ก็จะมี14 16ไม่เกิน2ตัวนี้หรอกนะครับไปหามานะถอดรูท จะต้องตอบ14ข้อนี้ต้องตอบลบ1ส่วน14โอเค